เอาล่ะสวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง KNOT APE Gaming ครับและเนื้อหาหลักของช่องในวันนี้นะครับนั่นก็คือวิธีการให้ได้มาซึ่งแมวเหมียว Kavat ครับซึ่งวิธีการนะครับมันก็อาจจะยุ่งยากกว่าน้องคูโบรเล็กน้อยก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้เล่นที่เป็นมือใหม่นะครับที่อยากจะได้น้องแมวเหมียว Kavat มาไว้ในครอบครองแต่ก่อนที่เพื่อนๆจะมีน้องแมวเหมียว Kavat ได้นั้นเพื่อนๆจะต้องเล่น quest ที่มีชื่อว่า Hound of Kubrow ครับและใน quest นี้นะครับเขาก็จะเป็นการสอนให้เราใช้งาน Incubator แล้วก็สอนให้เราสร้างคูโบตัวแรกด้วยครับแต่ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือ quest นี้จะทำให้เราสามารถปลดล็อกใช้งาน Incubator ได้ซึ่งเป็น station สำคัญครับที่ทำให้เราสามารถสร้างน้อง Kavat ได้ต่อมานะครับสิ่งจำเป็นที่เราต้องใช้ก็คือ Kavat Incubator Segment และวิธีการได้ Kavat Incubator Segment ก็จะมีอยู่ สาม วิธีด้วยกันครับโดยวิธีแรกนะครับก็จะเป็นวิธีที่พี่ลิงขอแนะนำมากที่สุดแล้วนั่นก็คือให้เราไปที่โดโจแล้วก็ให้ไปที่ Tenno Lab ครับแล้วภายใน Tenno Lab นะครับก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า Kavat Incubator Segment ขายอยู่ครับและอีกอย่างหนึ่งที่พี่ลิงขอแนะนำเลยนั่นก็คือสิ่งที่มีชื่อว่า Nutrio Incubator Upgrade Segment นั่นก็เพราะว่าเจ้า Segment อันนี้มีประโยชน์มากครับเพราะปกติแล้วเวลาที่เราทำการสร้าง Kavat หรือว่าคูโบหนึ่งตัวมันจะใช้เวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราทำการติดตั้งเจ้า segment อันนี้ไปแล้ว มันจะทำให้ progress จาก สี่สิบแปด ชั่วโมงเหลือเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ แถมยังทำให้น้องหมาน้องแมวที่โตเต็มวัย สามารถกลับไปเป็นลูกหมาลูกแมวได้ด้วยครับ ก็ถ้าเป็นไปได้พี่ลิงอยากจะแนะนำให้ซื้อทั้ง สอง อันเลยครับ ทั้ง Kavat Incubator แล้วก็ Nutrio Incubator และวิธีต่อมานะครับที่จะทำให้เราได้ Kavat Incubator นั่นก็คือการฟาร์มของ drop จากศัตรูครับ ซึ่งพี่ลิงขอแนะนำด่านไฮดรอนครับที่อยู่บนดาวเซตนาเพราะว่ามันจะมีศัตรูที่ชื่อว่าไฮเยกาเอ่อหรือเยกามาสเตอร์เนี่ยแหละครับ ถ้าอ่านไม่ถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าศัตรูตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะ drop Kavat Incubator Segment ครับ ซึ่งโอกาสการ drop ของมันก็มีเพียงแค่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง จนถึงตรงนี้พี่ลิงก็ยังอยากแนะนำให้ไปที่โดโจดีกว่าครับ แต่ว่าเพื่อนๆบางคนนะครับอาจจะบอกว่าเฮ้ยใน market มันก็มีขายไม่ใช่เหรอก็จริงครับว่าใน market มันมีขายจริงๆนั่นแหละ แต่มันเป็นอะไรที่พี่ลิงไม่ค่อยอยากแนะนำครับเพราะว่าราคาของมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แพลตินัมกันเลย แต่อันนี้พี่ลิงก็ไม่ห้ามนะครับใครที่เป็นวิถีสุลต่านอยากจะซื้อก็ตามใจแต่บอกไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ค่อยคุ้มกับราคาที่เราจ่ายไปเลยครับแต่เอาเป็นว่าไม่ว่าเพื่อนๆจะได้ Kavat Incubator มาด้วยวิธีการใดก็ตาม แล้วหลังจากที่เพื่อนๆติดตั้ง Kavat Incubator Segment ลงไปแล้ว ในเครื่อง Incubator ก็จะมีโหมด Kavat Breeding ขึ้นมาครับ และพอลองกดเข้าไปดูเขาจะแสดงให้เราเห็นครับว่าเราต้องใช้อะไรบ้างในการสร้าง Kavat หนึ่งตัว ตรงนี้เขาก็จะบอกว่าเราต้องใช้ Incubator Power Core ซึ่งอันนี้เราก็หาไม่ยากครับเพียงแค่ไปที่ Market แล้วก็ search หา Power Core ซึ่งใน Market ก็จะมี Blueprint ขายอยู่ครับซึ่งเราซื้อเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น แล้วเราก็จะสามารถ craft กี่อันก็ได้ ซึ่งราคา Blueprint ก็จะอยู่เพียงแค่ ห้าหมื่น เครดิตเท่านั้นครับ แล้ว resource ที่จะเอามาใช้ craft นั้นก็ถือว่าไม่ได้ยากมากครับ แต่อันที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาจริงๆนั่นก็คือ Kavat Genetic Code ครับ ตรงนี้พี่ลิงจะขอเรียกว่า ดี เอ็น เอ แมวก็แล้วกันครับ ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นปัญหาเล็กน้อย เพราะการที่เราจะได้ ดี เอ็น เอ Kavat มานั้นเราจำเป็นจะต้องไปสแกน Kavat ครับ และนั่นก็หมายความว่าอุปกรณ์สำคัญที่เราจะต้องมีเลยนั่นก็คือตัวสแกนเนอร์ครับ และถ้าเป็นไปได้พี่ลิงอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้ทำการอัปเกรดตัวสแกนเนอร์ของเรานั้นแบบสุดๆไปเลยครับ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับว่าจะอัปเกรดสแกนเนอร์ได้ยังไง ให้เราไปที่ Relay ครับ หลังจากนั้นก็ไปหา Cephalon Simaris เพราะว่าที่นี่เขามีตัวอัปเกรดสแกนเนอร์ขายอยู่ครับ ซึ่งตัวอัปเกรดนะครับก็จะมีสแกนแล้วมองเห็นจุดอ่อนของศัตรู อันนี้ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ครับ สแกนแบบ หนึ่งแถม หนึ่ง อันนี้หมายถึงเวลาที่เราสแกนศัตรูหนึ่งครั้ง แต่มันจะให้ผลลัพธ์เท่ากับเราสแกน สอง ครั้งครับ อันนี้ดีควรมีไว้ครับ อันต่อมาสแกนเนอร์ของเราสามารถ recharge ตัวเองได้ อันนี้ควรมีไว้มากๆครับ เพราะมันจะทำให้สแกนเนอร์ของเราใช้ได้แบบไม่จำกัด อันต่อมาจะทำให้สแกนเนอร์ของเราสามารถสแกน object ได้เร็วขึ้นครับ อันนี้ก็ดีมากๆครับ ควรมีไว้ และเมื่อเราเตรียมตัวสแกนเนอร์ของเราพร้อมแล้ว เราจะไปหา ดี เอ็น เอ น้อง Kavat ที่ดาวเดียมอสกันครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าเดียมอสเป็นสถานที่เดียวที่เราสามารถหา ดี เอ็น เอ น้องได้ ส่วนด่านนะครับไม่ว่าจะเป็นด่านไหนก็ตามมีโอกาสเจอน้อง Kavat ได้หมดเลย แต่ส่วนตัวนะครับพี่ลิงจะขอแนะนำที่ด่าน Capture หรือ Exterminate เท่านั้น ไม่ใช่เพราะว่ามันมีโอกาสเจอน้อง Kavat ได้มากกว่าหรืออะไร แต่ว่าด่านมันจบง่ายดีครับ เราจะเน้นรอบ ส่วนตัว Warframe ที่เราจะเอาไปใช้ในด่านนี้นะครับพี่ลิงขอแนะนำว่าเป็นตัว Warframe ที่มีความสามารถล่องหน หรือ Warframe ที่มีความสามารถทำให้มอนอยู่นิ่งๆกับที่ได้ เพราะเวลาที่พี่ลิงเจอน้อง Kavat นะครับน้องจะวิ่งไปวิ่งมาสแกนยากมากเลย ส่วนตัวพี่ลิงก็จะใช้ Equinox ครับสุดยอดนักเทศบาลจับสัตว์ของเรา พอเราเจอน้องปุ๊บเราก็กด skill สองน้องก็จะหลับนิ่งอยู่กับที่ ส่วนอาวุธเพื่อนๆจะเลือกใช้อะไรก็ได้ครับตามสะดวก แต่อย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำเลยนะครับนั่นก็คือ companion ของเรา คือพี่ลิงอยากจะแนะนำให้เป็น companion ที่ไม่สามารถโจมตีศัตรูได้ครับ อย่างในกรณีนี้พี่ลิงเลือกใช้ Sentinel Shade ครับ นั่นก็เพราะว่า mod ของมันนะครับสามารถทำให้เราล่องหนได้ครับถ้าเราเข้าใกล้ศัตรูในระยะ ยี่สิบสี่ เมตร หรือถ้าเพื่อนๆเลือกใช้ Warframe ที่มีความสามารถล่องหนอยู่แล้วจะเป็น Sentinel ตัวอื่นก็ได้ครับ แล้วเหตุผลที่พี่ลิงเลือกใช้ Sentinel นั่นก็เพราะว่าเราสามารถถอดอาวุธมันได้ครับ เหตุผลที่จำเป็นต้องถอดอาวุธ Sentinel นะครับ นั่นก็เพราะว่าหลายครั้งมากครับที่คู่หูสัตว์เลี้ยงของเราจะเผลอไปโจมตีน้อง Kavat ตายก่อนที่เราจะสแกนเสร็จเสียอีกครับ โอเคครับ เมื่อเราเตรียมตัวพร้อมแล้วเราก็ไปจับน้อง Kavat กันเลย โดยด่านที่พี่ลิงเลือกไปนะครับก็คือด่าน Hall Range ซึ่งเป็นด่าน Capture และเมื่อเรามาถึงแล้วนะครับให้เพื่อนๆใช้งานสแกนเนอร์เลยทันที นั่นก็เพราะว่าน้อง Kavat นั้นสามารถล่องหนได้ครับ ถ้าเราไม่ใช้สแกนเนอร์เราจะสังเกตเห็นได้ยากมากครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเราใช้สแกนเนอร์อยู่เราจะเห็นน้อง Kavat แบบนี้เลย และด้วยความที่ว่าน้อง Kavat สามารถล่องหนได้ เวลาที่เราโจมตีศัตรูอาจจะเผลอไปโดนน้อง Kavat ได้ครับ เพราะฉะนั้นพี่ลิงขอแนะนำให้เพื่อนๆตรวจสอบบริเวณนั้นให้ดีเสียก่อน ก่อนที่เราจะทำการโจมตีศัตรูที่อยู่ในบริเวณนั้น และพอพี่ลิงเจอน้อง Kavat พี่ลิงก็จะกด skill สองทำให้น้องหลับนะครับ หลังจากนั้นเราสแกนได้สบายๆ หลังจากที่เราสแกนเสร็จนะครับ เราอาจจะได้หรือไม่ได้ ดี เอ็น เอ ของน้อง ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราโชคดีนะครับ เราก็จะได้ ดี เอ็น เอ ของน้องมา แล้วอันนี้ก็อยากจะเสริมไว้เป็นทิปเล็กๆนะครับว่า Resource Booster สามารถเพิ่มจำนวน ดี เอ็น เอ ที่เราได้จากน้อง Kavat ได้ด้วยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมี Resource Booster การเก็บ ดี เอ็น เอ ของน้อง Kavat ก็จะง่ายและเร็วขึ้นครับ แต่ทั้งนี้ก็อย่างที่พี่ลิงบอกไปครับว่ามันก็ขึ้นอยู่กับดวงของเพื่อนๆครับว่าจะได้มากหรือได้น้อย บางครั้งที่พี่ลิงลงไปไม่เจอน้อง Kavat หรือว่าสแกนเราไม่ได้ ดี เอ็น เอ เลยก็มี แต่โอกาสที่จะได้ ดี เอ็น เอ ของน้องนั้นอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับก็ถือว่าไม่ได้ยาก แล้วหลังจากที่เราได้ ดี เอ็น เอ น้องคาแวดครบ สิบ ชิ้น ก็ถึงเวลาสร้างน้องคาแวดแล้วครับ ให้ไปที่ Incubator ของเราแล้วเลือกคาแวด Breeding ตรวจสอบให้ดีว่าเรามี Incubator Core แล้วก็ ดี เอ็น เอ ของน้องตามจำนวนที่ต้องการ เมื่อตรวจสอบทุกอย่างแล้วเราก็กดที่ Begin Incubator ครับ ภายในหน้าต่างนี้นะครับเราจะพบเมนูอยู่ สอง ส่วนด้วยกัน ในส่วนแรกนะครับ Begin Random Incubation มันจะเป็นการสร้างน้องคาแวดแบบสุ่มสายพันธุ์ครับ ซึ่งปัจจุบันเครื่อง Incubator สามารถเพาะแมวคาแวดได้ สาม สายพันธุ์ครับ โดยจะมีสายพันธุ์อาดาซาซึ่งเด่นในเรื่องมีความสามารถเพิ่ม Critical Chance ให้กับผู้เล่น ตัวต่อมาก็เป็น Samita Kavat ครับ ซึ่งก็จะเด่นในเรื่องมีโอกาสการเพิ่ม buff ต่างๆให้กับผู้เล่น เช่นมีโอกาสเพิ่ม Critical Chance แล้วก็ Critical Damage มีโอกาสที่ผู้เล่นจะใช้ Ability โดยไม่เสีย Energy หรือมีโอกาสที่ทำให้ผู้เล่นได้ Affinity เพิ่มขึ้นเป็น สาม เท่า เป็นเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วินาทีเป็นต้นครับ และอีกสายพันธุ์หนึ่งก็คือ Vasca Kavat ครับ ซึ่งก็จะเด่นในเรื่องการโจมตีที่ damage เป็นประเภท Slash และถ้าเกิดในกรณีที่ Warframe ของเราล้ม เจ้า Vasca Kavat นะครับก็จะเสียสละเลือดของตัวเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อจะดึง Warframe ของเราขึ้นมาใหม่ครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆกด Begin Random Incubation เพื่อนๆจะมีโอกาสได้สายพันธุ์อาดาซาหรือว่าซามิต้าเท่านั้น เอาแล้วไหนพี่ลิงบอกว่า Incubator มันสามารถสร้างน้องแวสกาได้ด้วยไง แล้วน้องแวสกาผมละหายไปไหน ก็ต้องบอกว่า Incubator นั้นสามารถสร้างน้องแวสกาได้ครับ แต่เพียงว่ามันต้องใช้ Imprint แล้วก็ไหนๆแล้วเรามาดู Imprint กันหน่อยครับว่ามันคืออะไร Imprint นะครับก็เป็นเหมือนสูตรในการสร้างคาแวดหรือว่าคูโบรว่าง่ายๆมันคือวิธีการที่ทำให้คาแวดหรือว่าคูโบรนั้นออกมาเป็นสายพันธุ์ที่เราต้องการครับ ยกตัวอย่างเช่น Imprint ของเรานั้นมีอยู่สองสล็อตใช่ไหมครับ แล้วพี่ลิงก็อยากได้คาแวดสายพันธุ์อาดาซ่ามากๆ พี่ลิงก็จะเอา Imprint ของสายพันธุ์อาดาซ่าเนี่ยใส่เข้าไปสองสล็อตเลย และพอพี่ลิงทำการสร้างน้องคาแวดออกมา สายพันธุ์ที่พี่ลิงได้ก็จะได้เป็นสายพันธุ์อาดาซ่าแบบแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนวิธีการได้มาซึ่ง Imprint นะครับ ก็จะมี สอง วิธีครับ วิธีแรกก็คือให้เราไปที่ Incubator แล้วเลือก Genetic Tool สำหรับวิธีการนี้เพื่อนๆจะต้องมี Imprint Template ด้วยนะครับ ซึ่งสามารถซื้อได้จาก Market หลังจากกดเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับสัตว์เลี้ยงที่เรามีอยู่ หลังจากนั้นก็เลือกสายพันธุ์สัตว์เลี้ยงที่เราต้องการ อย่างกรณีนี้พี่ลิงขอสมมุติว่าพี่ลิงอยากได้สายพันธุ์อาดาซ่า พี่ลิงก็จะเลือกมันมาครับ แต่พี่ลิงอยากจะให้เพื่อนๆสังเกตดูตรงนี้นิดนึง เห็นไหมครับว่ามันมีตัวเลขสามทับสามอยู่ มันหมายความว่าเราสามารถดึง Imprint ออกจากสัตว์เลี้ยงตัวนี้ได้เพียงแค่สามครั้งเท่านั้น ถ้าเราดึง Imprint มาครบตามจำนวนที่มันกำหนดแล้ว เราจะไม่สามารถดึง Imprint ออกจากสัตว์เลี้ยงตัวนั้นได้อีกต่อไปครับ และเมื่อเราตกลงที่จะดึง Imprint ออกจากสัตว์เลี้ยงตัวนี้ มันก็จะมีข้อความเด้งขึ้นมาครับว่าเราต้องการสร้าง Imprint จากสัตว์เลี้ยงตัวนี้จริงๆใช่ไหม ถ้าเพื่อนๆพร้อมก็สามารถกดตกลงได้เลยครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีคาแวดหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงมาก่อนเลย แล้วเกิดอยากได้ Imprint เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อหรือหา trade ได้จากผู้เล่นใน Warframe Market ครับ แต่ส่วนตัวพี่ลิงอยากแนะนำว่าสุ่มๆเอาเถอะครับ เพราะโอกาสมัน ห้าสิบ ห้าสิบ อ่ะไม่เป็นอาดาซ่าก็สมิต้ามีอยู่แค่นั้นเอง อย่าคิดว่าพี่ลิงลืมเจ้าน้องวาสก้าคาแวดไปนะครับ และวิธีการได้น้องวาสก้ามา ให้เราไปที่ Plane of Eidolon ในช่วงเวลากลางคืนครับ แล้วก็อย่าลืมพกน้องคาแวดของเราไปด้วย จะเป็นสายพันธุ์อะไรก็ได้ครับ เมื่อเรามาถึงนะครับก็ให้เราตามหาน้องเวสก้าคาแวดให้เพื่อนๆสังเกตดู minimap ก็ได้ครับ ถ้าเจอเครื่องหมายศัตรูที่อยู่เป็นกลุ่ม นั่นก็อาจจะเป็นน้องเวสก้าคาแวดกับวิธีสังเกตอีกวิธีหนึ่งก็คือมันจะมีเสียงครับ ซึ่งเป็นเสียงแบบนี้ ก็ถ้าได้ยินเสียงแบบนี้ก็คือใช่เลยครับ มีน้องแวสก้าคาแวดอยู่แถวนี้แน่นอน และวิธีการที่เราจะได้ imprint มันมาก็คือปล่อยให้แมวเราโดนแวสก้าป่ากัดครับ ใช่ครับ ปล่อยให้แวสก้าโจมตีแมวของเรา แล้วพอแวสก้าป่าโจมตีแมวของเรานะครับ แมวของเราก็จะมีแสงสีแดงเรืองๆแบบนี้ออกมา เป็นการบ่งบอกว่าแมวของเราติดเชื้อแล้วครับ แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ต่อให้แมวของเราติดเชื้อน้องก็ยังจะสบายดีอยู่ ถ้าเราทิ้งไว้สักพักเนี่ยเชื้อของน้องก็จะหายไปครับ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยปล่อยไว้แบบนี้น้องแมวเรากลับดาวแมวเลยนะครับอ่าพอน้องแมวของเราติดเชื้อแวสก้าแล้ว เราก็จะใช้วิธีการเดิมเลยครับ คือเลือก Genetic Tool หลังจากนั้นก็ให้เลือกน้องคาวแวดที่ติดเชื้อแวสก้า มันก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาบอกชัดเจนเลยครับ ว่าถ้าเราดึง imprint ออกจากแมวตัวนี้ มันจะกลายเป็น imprint ของแวสก้าคาวแวดเพียงเท่านี้เราก็จะได้ imprint ของน้องแวสก้ามาไว้ใช้งานแล้วครับ และถ้าเพื่อนๆไม่อยากใช้วิธีการนี้เพื่อนๆก็จะต้องไปซื้อ imprint แวสก้าจาก Warframe Market ครับ เพราะการจะได้น้องแวสก้าคาวแวดมาจำเป็นจะต้องใช้ imprint แวสก้าเท่านั้น และอันนี้พี่ลิงขอแถมนิดนึงครับ ในกรณีที่เราสุ่มสัตว์เลี้ยงออกมาโดยที่ไม่ได้ใส่ imprint แล้วมันดันเกิดออกมาเป็นสายพันธุ์ที่เราไม่ได้ต้องการ เราสามารถฝากเลี้ยงหรือพูดง่ายๆก็คือไล่ตะเพิดสัตว์เลี้ยงของเราออกไป ด้วยการกดปุ่ม consign ตรงนี้ครับ และพอเรากดเข้าไปแล้ว มันก็จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมาว่า คุณต้องการส่งสัตว์เลี้ยงตัวนี้ให้ไปอยู่ในการดูแลของแม่โลตัสเราหรือเปล่า ถ้าเราต้องการนะครับ เราจะต้องพิมพ์ชื่อสัตว์เลี้ยงตัวนี้ลงไป เพื่อเป็นการ confirm ว่าเราต้องการกำจัด เอ้ยไม่ใช่ต้องการฝากแม่โลตัสเลี้ยง พร้อมกับต้องเสียเงิน สองหมื่นห้าพัน เครดิต เพื่อเป็นค่าเลี้ยงดูน้องในอนาคตด้วย นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับ เราจะได้ไม่ต้องเสียสล็อตของ companion แล้วนี่ก็เป็นเนื้อหาทั้งหมดเกี่ยวกับการหาน้องคาวแวดมาใช้งาน ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ลิงด้วยนะครับ และถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามมาในคอมเมนต์ของ YouTube ได้นะครับ ส่วนตอนนี้พี่ลิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ เพื่อนๆเล่นเกม Warframe ให้สนุกมีความสุขมากๆนะ รักนะ จุ๊บๆ